เราเรียกยากมากเลย
เออหนูก็ต้องเรียกให้ถูกแล้วมันชื่อว่าแคสซี่ไม่ใช่เคซี่โอ้เธอน้อยหนอ
อี พี นี้พ่อกลายเป็นคาเมนนะ แล้วต่อไปนี่
จริงเหรอมันมีดอกกุหลาบจริงเหรอ
อุ๊ย ตัวจิ๊บเดียวเองพ่อตัวจิ๊บเดียวเอง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตัวอะไรเนี่ย เกตาอีกแล้วเกตาเจอกับอะไร ตัวอะไรเนี่ย ฮายองสตรอเบอรี่
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้ยตัวนี้ มันโหดไหมเหรอฮายองสตรอเบอรี่อ่ะ
เชื่อไหม
<laughs> มันให้พ่ออัญเชิญมาก่อนเลย
Double สิบสอง
แล้วพ่อก็ไปหาแคสซี่
ตกพื้นที่พิเศษ
หาหนู ไม่พ่อตรงนี้
ตรงนี้เหรอโอเค แล้วทำไงต่อ มันก็จะดึงพ่อไปในตัวใหม่
ใช่แคสซี่ดีกว่านี้
ตาฉันแล้ว
แล้วพ่อก็ไปเมืองพวกเมืองนี้
ตรงนี้เหรอ
ดับเบิลใช่
สี่
ยกเลิก
เลิกกันนะ
ย้ายเหมียวแคส
มาย้ายกลับมาใหม่อีกแล้ว
เหลือตัวเดียวเอง
เอามันไม่ให้พ่อเล่นแล้วอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอามันกระโดดไปเลย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
พ่อตกลง
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
โดนดูด เอาทำข้อตกลงไม่ได้ มันไม่ให้ตกลง
Double สิบสอง
เดี๋ยว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ซี่ โอ้ไม่นะพ่อ
สี่
เกตามัน
ไปไปเอง
รู้ดี มันกระโดดมาดึงก่อนเพื่อนเลยเกตาบอก
ไม่เป็นไร
เอา
เราชนะแล้ว
ฮ่าฮ่า
เอา
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> อะไรวะ
ติ้วเรา
ปิดจ็อบ
ติ้วเรา โอ้